ราชวงศ์เตรียม สอสมหวังเตรียมบั้งไฟพร้อมคนพร้อม ไปงานสอ ใกล้ลุง ลงรอวรพลคุณหรือไทยจงโชคดีสามสองหนึ่งไป นี่ละธนพัฒน์การช่าง วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนรวมชิงรางวัลเงินหนึ่งแสนบาทรางวัลเดียว ที่บ้านส้มสะอาดตำบลส้มสะอาดอำเภอเมืองพอดีนะครับธนพัฒน์การช่าง สอใกล้รุ่ง แดดเพียง โยกไปโลก โยกอีดเรียบร้อย เออ ระบบเผาใหม่ทำงานลากไปลางไปโลกเป็นบั้งไฟลังค่าพอสูงนะครับแปดสิบเพียง เอาไปเยี่ยมเปิดเรียบร้อย กับพหูน้ำละ ตัวที่ลอยก็แล้วแต่นะครับนั่นคือ ปัจจัยสร้างเบื้องต้นนะครับ ระบบเผาใหม่ดับไฟใส่หัวเป็นตะยกตะวันตีเป็นวงแคบๆ ว้า เดี๋ยวบางวันบอกไฟเล่าแสบเลย ใส่หัวเป็นตะโยกตะวน อยู่ตลอดนะครับโยกวนเบาๆคำตอบเบื้องต้นหางดี มากในสำไรโปรดติดตาม เอาผู้ยังตั้งทารับน้ำนะครับเพราะ ยึดถือปัจจัยสร้างเบื้องต้นนะครับ ยึดถือปัจจัยสร้างเป็นหลักนะครับท่าน ว้าย ราคาสองร้อยแปดสิบสามร้อยเบาดีเบาดี ขอเสียงนะครับ อย่าขายหน้าขายตาเด้อธนพัฒน์กันช่างเลย เอาตามไปได้ทุกงาน เนี่ยมันว่าแปดเที่ยงมาได้เสียอีก โอ้ยมาหลายราคาเลยอันนี้เราใส่แปดสิบเที่ยงเด้อ เอ้ย อ่ะ ค่อยๆเพิ่งกันลุ่นกันไปน้ำผู้ยังกระตังทารับน้ำนะครับ เลขหมายปลายทางตอนนี้วับแวบวับแวบ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทบาท พระนภัสการช่างในนามสอใกล้รุ่งเป็นบั้งไฟรวมชิงรางวัลเงินแสนนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน บ้านชมศาสตร์ตำบลชมศาสตร์อำเภอเมยวดีนะครับสมัครหางเรียบร้อย โยกวนท่าเดิมตลอดนะครับ อยากได้ของเพิ่นให้เบาไว้เด้อ นี่ละ สอใกล้ลุ่ง หลังจากห่างหายไปหลายปีนะครับ เปิดโตมาสามบานสี่บานวัฒนพาดจักเทือนะครับ สองร้อยยี่สิบบานบาท เบาครับ ปากขาวนวล นี่เห็นว่านี่ยิบแวบยิบแวบที่นั่นนั่น เออ พอละเบาใช้ราคาแปดสิบเพียงเด้อถ้าโตสามหานั่น พอท่านได้ว่าน้ำนะครับ อันเพิ่นจ้างให้เว้านี่แปดสิบเพียงนะครับของสร้างใต้สร้างด้านนอกนะผมโมโหน้ำนะครับ บ่ไกลดอกลงมาใกล้ๆนี่ละ เออ สองร้อยหกสิบพันบาท อีกสี่สิบหนึ่งยังคือบ่ได้ เออตัวสามหารคุยกันเอาเองนะครับตัวเลขนั้นต้องไปรุ่นกันละครับเลขสามสิบนั่น เลขสามสิบนั่นรุ่นเกือบก้อนนะครับ อ่ารุ่นเกือบกันก้อนนะครับ พระนภัสการช่างชัดเจนนะพี่น้องป่านวลๆเนี่ยนะครับ ชัดเจนตลอดทาง สองร้อยเก้าสิบพันแล้วนะครับ เออ นั่นป่าขาวๆนวลๆนั่นก้อนตั้งๆนั่นละ สามหานี่รุ่นเกิบนะครับสามร้อยสิบพันบาท เออ เออนี่ช่องให้พี่ไอ้น้องนะครับ สามร้อยยี่สิบบาท เลขห้าสิบรูปร่างแบบนี้สบายมากท่าน หมอมละลึดนะครับ หมอมละลึดเลยไปลึดไกลๆนะครับออกไปลึดไกลๆศูนย์เวลานะครับไปลึดกันข้างนอกนะครับ เออ แน่นอนสามร้อยสี่สิบพันบาท อ่ะแน่นอนนะครับ มาตัวว่าแปดเพียงนี่นะมาเป็นตาขาแต่ผมว่ายุทธนพัฒน์การช่างก็จะได้ไรราคานี้ผมว่าสามร้อยห้าสิบก็ผ่านแล้วนะครับ เออไปไป สามร้อย หกสิบไปไป เหนือปลายไม้สูงสูงประมาณสองบ้าโดยประมาณพี่น้องนี่ เออยอดเยี่ยมสามร้อย เจ็ดสิบผ่านไป ยอดเยี่ยมนะครับ เออ เอาละ จังหวะสุดท้าย เวลาสามร้อยแปดสิบทำนั่นแหละนะเออ